ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมนิสสันมาร์ช คือ สายพานมีเสียงดังครับ มันจะดังอีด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 นะครับ สาเหตุเกิดจากอะไร เรามาชมกันเลยครับ นิสสันมาร์ช ไฟเหลืองน่าจะ ขัดให้สักหน่อยนะเนี่ย เดี๋ยวเราขัดให้เลยวันนี้ ไฟเหลืองมากเลย มันจะดังปัญหาว่ามาที่อู่จะดังอีดอีดอีดครับ เราเห็นครับ วิธีการแก้ไขไม่ยากเลยครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนก่อนก็ได้ เกิดจากสายพานครับตัวนี้ สายพานเครื่องมันจะหมด อายุครับ เสื่อมสภาพตามการใช้งานมันจะแห้งนะครับ มันแห้งแล้วมันแข็ง วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ หาจาระบีครับผม หาจาระบีมาทาที่บริเวณสายพานแถวนี้นะครับ มือเราสามารถเอื้อมเข้าไปถึงได้ ทาให้ ประมาณนึงนะครับ ทาเสร็จประมาณนึงแล้วก็ ลองสตาร์ทเครื่องดูอีกทีครับ แต่ผมทาไว้รอบแล้วครับ ตอนนี้ผมทาไปแล้ว ทีแรกมันดังอีดอีดอีดไม่ได้ สตาร์ทเครื่องทำคลิปให้ดู ซึ่งเราก็จะลด ผมเอากุญแจรถไปนึง ลดค่าใช้จ่ายได้ อยู่ประมาณหนึ่งครับ สายพานเส้นหนึ่งตก อยู่ที่ประมาณ500 บาท ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ หลังจากที่ผมทาจาระบีแล้วนะครับ ทีนี้เราไปลองติดเครื่องกันดู สตาร์ทเครื่องดู นี่ครับ เมื่อตอนมาที่แรก อีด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 เลยครับ ไม่ใช่เป็นที่ลูกปืนครับ สายพานแห้ง นี่ครับ ทาไปแล้วเงียบกิ๊บ ไม่มีการดัง อีดอีดอีด นั่นแหละครับ <laughs> ครับผมเป็นวิธีการแก้ปัญหา เบื้องต้น มันไม่ใช่สายพานหย่อนหรือยานนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลูกรอก ดันสายพานให้มันตึงเหลืออัตโนมัติ เป็นไงครับ อาการอีดอีดหายไปเลย น่าเสียดาย ตอนแรกไม่ได้ สตาร์ทให้ฟังเสียงตอนที่มันดัง ลูกค้าบอกว่าดังมาก นะครับ หมุนพวงมาลัยก็เงียบ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ